ครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับเอากับผ้ามาเบิง น้ำซีเนาะครับอัปเดตสถานการณ์น้ำซีท่วมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยครับนี่ก็เป็นวันที่สิบเก้าเนาะครับ สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้วยครับเบิ่งครับนี่ก็คือ เส้นนี้เป็นเส้นพนังนะครับฝั่งนี่เป็นฝั่งอำเภอ ทางไปเลยเอฟฝั่งนี่เป็นฝั่ง เป็นฝั่งในแม่น้ำซีนะครับนี่ก็เป็นเส้นพนังครับเอามาเบิ่งนะครับเนาะ นี่เขาเสริม นี่เป็นมวลน้ำซีนะครับมวลแม่น้ำชีนะครับที่ไหลออกไปตอนนี้จากปกติที่เคยเป็นทุ่งนามาก่อนนะครับตอนนี้บ่ยั่งแล้วครับเพราะว่าทุ่งนาหายไปหมดดนแล้วครับ เบิ่งน้ำยังไหลแห้งครับ ที่เป็นเส้นบ้านเรื่องค่านะครับพี่น้องเพิ่นก็ตั้งศูนย์อพยพอยู่นี่แหละครับศูนย์อพยพศูนย์ช่วยเหลือนะครับอยู่บ้านเรื่องค่าครับ เอามาเบิ่งสถานการณ์น้ำข้างหน้าเป็นบ้านดินดำฝั่งนี่เป็นบ้านเรื่องค่า อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเบิ่งน้ำไหลออกมาท่อนี่เป็นท่อที่ปีที่แล้วได้มีการซ่อมแซมใหม่นะครับช่องลอดนี่ครับ ตอนนี้ก็น้ำนี่ไหลยัง หนักเลยครับไหลคักอีหลีครับผม ทางเขาบ้านเรื่องค่าน้ำไหลคักเลยครับตอนนี้เขาก็ตั้งศูนย์อพยพศูนย์อย่างอยู่บริเวณนี้แหละครับเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งกันเนาะพี่น้อง ก็เป็นสถานการณ์น้ำชีนะครับตอนนี้ที่เขาท่วม ในพื้นที่ของอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็มาอัปเดตสถานการณ์ไปนำกันเด้อพี่น้องก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็ได้อัปเดตพูดคุยข่าวสารกันว่าบ้านที่ท่านอยู่เป็นจังได เห็นฟังอุบลราชธานีนี่โอ้ยกับของใช่ดิเพิ่นเดือดร้อนแห้งครับ ตอนนี้เพิ่นก็ลำบากชาวอำเภอจังหารกับเชียงขวัญกับบ่ธรรมดาครับเป็นพื้นที่น้ำซีที่ท่วมทุกปีครับ ถ้าเพิ่นถามว่าเพิ่นโอเคบ่เพิ่นก็บ่โอเคแล้วครับแม่นท่วมทุกปีเพิ่นก็บ่โอเคปานใด เพิ่นก็ว่าก็ลำบากทุกปี เด้อพี่น้องเบิ่งโอ้ท่วมคักท่วมเนี่ยครับผมไฮหน้าเลยครับ บ่แม่นน้ำซีนะครับนี่ไฮหน้าหายไปหมดแล้วครับ ปีนี้ขอให้เข้าแพงเด้อขอให้พี่น้องเพิ่นได้ ได้กำไรแน่อย่าสิให้เขาถือกน้ำกระท่วมเขากันยังสิมาถือกอีกทีก็สิโพดพ้วยไปดอกเนาะ เอาก็ฝากพี่น้องนะครับอันนี้เป็นทางขามบ้านเรื่องข้าวโอ้น้ำไหลแห้งครับ ปกติสิบ่มีน้ำไหลนะครับ เขาเฮ็ดเป็นทางน้ำลอดซื่อๆครับ แต่ว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ยถ้าปีได้น้ำเขาท่วมหนักนี่ก็สิเป็นอย่างที่ละครับ ในบริเวณที่เฮาอยู่นี่เพิ่นก็สิเอารถออกมาจอดนะครับ เพื่อประชาชนเพิ่นเอารถมาจอดนะครับเพิ่นสัญจร บ่ได้เพราะว่าทางมันถือน้ำท่วม บ้านเลิงค่านี่มันถือน้ำท่วมจะต้องนั่งเรือออกมาเอารถมาจอดเวลาไปเฮ็ดงานไปไสเพิ่นก็เอารถมาจอดเลี้ยงกันไว้แล้วเพิ่นก็ขึ้นรถไปเฮ็ดงานจังซี่ล่ะครับ เอาบริเวณนี้ก็เป็นศูนย์ ช่วยเหลือนะครับศูนย์ช่วยเหลือ อุทกภัยเอามาเบิ่งเด้อพี่น้องโอ้นี่ก็เคยเป็นไฮ่นาเด้อครับ เลยไปคุมนั่นถึงสิเป็นน้ำซี่ครับผมเนี่ยก็อยู่ติดสิอยู่ครับผม เอาให้พี่น้องเบิ่งน้ำเด้อ เลยไปก็เป็นแม่น้ำซี่ครับผมนี่ผมถ่ายอยู่นี่ก็เป็นบ้านเลิงคาเด้อครับบ้านเลิงคา ตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เอาพี่น้องเขาก็สัญจรทางเรือเทิงรถเทิงเรือ ใครแต่เด็กหน่อยปิดเทอมครับช่วงนี้ดีหลายเติบอยู่บ่ได้ลำบาก เด็กน้อย ส่วนผู้ใหญ่ก็ต้องไปเฮ็ดงาน อู้น้ำไหลแห้งครับโพดแล้ว ตรงหน้าถ่วมเมิดครับน้ำอยู่ในนี่บ่ต่ำกว่าสองเมตรครับตอนนี้เท่าที่มองเบิ่งเนี่ย ระวังลูกหลานเล่นน้ำเด้อช่วงนี้ก็อย่าประมาทเด้อครับผมอันตรายอีหลีอันตรายอย่าปล่อยให้ใกล้น้ำเด้อครับ อ๋อนี่ครับนี่นี่นี่ผมซีซี่ให้เบิ่งแม่น้ำซี่เนาะนั่นคือช่วงแม่น้ำซี่นะครับไหลอยู่นั่น นั่นแหละครับแม่น้ำซี่ครับไหลเป็นทางไปอยู่หันครับแม่น้ำซี่ครับผม แต่มันสิมีถนนเส้นหนึ่งกั้นไว้ครับระวังบ้านเลิงค่า ที่กั้นเอาไว้เป็นถนนเข้าบ้านเลิงค่านะครับ ตอนนี้เขาเขียนว่าห้ามผ่านน้ำท่วมถนนนี่ประชาชนเพิ่นก็เอารถมาจอดนั่งเรือออกจากบ้านแล้วเอารถมาจอดไว้นี่ละขึ้นรถไปเฮ็ดงานครับผม อ๋อฝากพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ อ๋ออันตรายครับอันตรายช่วงนี้เอาห้ามรถผ่านเด้อพี่น้อง เนาะฝาก กดติดตามกด subscribe ให้แน่นะครับเป็นกำลังใจช่อง Rahu channel มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันสถานการณ์น้ำท่วมนะครับตอนนี้เนาะ ว่าเป็นยังไง ลุงเพิ่นมาตกปลาเนาะเพิ่นก็ได้มาตกปลาก็ได้หากับกงกับเขาแล้วครับ เนาะขอบคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ